สวัสดีค่ะ พบกันมาอีกแล้วนะคะ แล้วมาก็มากับ Flower Food นะคะ ยกขบวนกันมาหลายสินค้ามากเลย วันนี้มาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้มาจะมาทำ challenge กับน้องแอดมินค่ะว่าเขาจะรู้จักสินค้า Flower Food ดีแค่ไหนนะคะ ขายอยู่ทุกวันจะจำได้ไหมนะว่า Flower Food เราเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แอมค่ะ แอดมิน Flower Food ค่ะ
เบนซ์ค่ะ แอดมินของ Flower Food เช่นกันค่ะ
และในวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่ช่วงของบททดสอบ
ค่ะ
Flower Food Unbox น้องๆจะจำได้ไหมว่า สินค้าของเรามีอะไรกันบ้าง มาฟังกติกากันเลยค่ะ กติกาให้ทั้งสองคนผลัดกันจับของที่อยู่ในกล่องนะคะ พิธีกรจะมีคำใบ้ทั้งหมด 3 คำใบ้ ถ้าใครรู้แล้วให้รีบกดกระดิ่งก่อนตอบ คนที่ตอบได้จะต้องบอกชื่อสินค้า และกล่องที่มีสินค้าอยู่ให้ถูกต้อง ตอบถูกได้1คะแนน ตอบผิดอีกคนจะมีสิทธิ์ตอบในทันที ใครตอบถูกมากกว่าเป็นฝ่ายชนะ คนแพ้โดนลงโทษ ที่ให้ล้วงได้คนละหนึ่งรอบนะคะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ใครจะเป็นคนล้วงก่อน
ให้น้องก่อน
อ่ะให้น้องก่อนได้เลยอ่ะเดี๋ยวน้องแอมถ้าแอบดูหรือว่าแอบมองนี่ขอให้ไม่มีคนคุยเลยอ่ะ
เออ
อุ้ย
ค่ะอุ๊ย
แรงมาก
แรงอ่ะ
อ่ะล้วงได้เลยค่ะ
ค่ะ
เลือกเลยให้จับได้ล้วงเข้าไปได้เลย
หนูล้วงได้นะคะ
ล้วงลึก
อุ๊ย
ล้วงลึกๆของเขา อ่ะอีกกล่องหนึ่ง
ค่ะ
โอเคค่ะต่อไปเบนซ์ค่ะ
ค่ะ อืม
ๆอ๋อ เดี๋ยว
ค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวหนูจะจับกล่องดีกว่า
อ๋อ โอเคค่ะ
อ๋อแล้วด้วย สำหรับคำใบ้ที่หนึ่งนะคะของสินค้าอันนี้ สินค้าอันนี้เคลือบช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ้ย
เบนให้ก่อน
<laughs> อ่าหนูตอบเป็น ซันโจ ค่ะทานตะวัน
จะเลือกเป็นซันโจใช่ไหม
เคลือบช็อกโกแลตค่ะ
อ่า
ซันโจเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ สำหรับตัวนี้ก็ สินค้าที่แปลกจากคนอื่นนะคะ เพราะว่าด้านในเป็นเมล็ดทานตะวันอ่ะเบนซ์แนะนำสินค้าหน่อยซันโจเป็นยังไงคะ
ค่ะที่เบนซ์กำลังโชว์อยู่นะคะ เป็นซันโจค่ะเมล็ดทานตะวันเคลือบช็อกโกแลตนั่นเอง ขนาด 40 กรัมนะคะ สามารถทานได้ทานเป็นของว่างก็ได้เช่นกันนะคะ
อีกหนึ่งกล่องแอมลองบอกซิอีกหนึ่งกล่องเป็นอะไรคะ
เออเป็นฟุตโตกค่ะ
ไหนเบนยกกล่องออกให้น้องหน่อยอ่ะฟุตตอบเป็นยังไงไหนอธิบายซิ
แต่
ตัวฟุตโตกนะคะเป็นผลไม้กวนเคลือบช็อกโกแลตค่ะสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะตอนนี้ ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าตัวต่อไปกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใครจะเป็นคน ล้วงลงไปก่อน
หนู
ห้ามแอบดูนะ มีการจับกล่องเนี่ยมีการทำลายล้างกล่องเราเกิดขึ้น
อ๋อ
อ๋อแล้วด้วยอ๋อจริงเหรอ
โอ้ โหแล้วหนูจะแพ้เหรอเนี่ย
อ๋อจริงเหรออ่ะเป็นเรียบร้อยนะคะอ่ะแอมล้วงค่ะแอมห้ามมองแอม
ค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นเมล็ดทานตะวันหมดเลย
เบนว่าไง
คิดว่าเป็นเมล็ดทานตะวันเช่นกันค่ะ
คิดว่าเป็นอะไรทานตะวันทั้งคู่นะอ่ะคำใบ้แรก
อื ม ค่ะ
สินค้าตัวนี้ขายมานานกว่า30 ปี ถ้ายังไม่รู้ไม่ต้องรีบตอบได้นะถ้ายังไม่รู้ไม่ต้องรีบตอบได้นะ
ค่ะ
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 คำใบ้ที่สอง เรามีไร่ขนาดใหญ่ อยู่ที่ลพบุรี
ว้าว
อืมโห ขอคำโห
ค่ะ
คำใบ้สุดท้าย
เมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้งค่ะ
ไม่ใช่ค่ะผิดค่ะอย่าเพิ่งนะแอมมีสิทธิ์นะคำใบ้สุดท้ายมีรสเค็มเล็กน้อยอุดมไปด้วยวิตามินอีหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ตัวเมล็ดทานตะวันอบเกลือค่ะ
กล่องซ้ายหรือกล่องขวา
กล่อง กล่องซ้าย
กล่องนี้ใช่ไหมถูกต้อ
ค่ะกล่องซ้ายค่ะ
ง กติกาของเราคือต้องเลือกสินค้าที่พี่เลือกให้ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พี่ไม่ได้ถามว่าอยู่ตรงไหน
โอ้ เศร้า
ตอนนี้นะคะเสมอกัน 1-1นะ
ค่ะ
แอมตอบถูกแอมเปิดกล่องที่ถูกเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวเมล็ดทานตะวันกระเทาะเปลือกอบเกลือค่ะสามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
ขอกล่องซ้ายมือกล่องขวามือเราหน่อยอ่ะเปิดขึ้นมา
ค่ะ
เย่
เป็นยังไง
ตัวนี้ค่ะเมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้งนะคะมีรสชาติหวานเล็กน้อยค่ะแต่ว่าสามารถรับประทานได้นะคะทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กสามารถทานได้ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะตัวที่สามเดี๋ยวพี่เริ่มให้เลยอ่ะแอมจับก่อนบ้าง
เดี๋ยว
บอกอะไรก็ไม่ช่วยอะไรเลยสิคะตัวนี้ ดูหน้าเขาคือแบบ เอ้ยเอ้ยจับถูกเปล่า
ทุกคน
เอาใจช่วยน้องหน่อยเอาใจช่วยน้องหน่อยอาตาเบน ลงเลยค่ะ
ฉันมองปะเนี่ย
ไม่ที่ฉันมอง เดี๋ยวนะมันไม่เหมือนกันอ่ะมันเหมือนกันมากเลยอ่ะ
ไม่เหมือน
มันเหมือนจริง
อ่ะพร้อมยังเดี๋ยวมาดูว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะคะคำใบ้ที่หนึ่ง เราใช้ แรงงานคนในการกระเทาะเปลือกคำใบ้ที่สองเจทานได้คีโตทานได้ไฟเบอร์สูง
โอ้
อย่าทำร้ายพี่ อ่ะจะเลือกกล่องซ้ายหรือกล่องขวา
กล่องนี้ละกันค่ะ
กล่องนั้นคือ
เมล็ดฟักทองค่ะ
แล้วคิดว่าในนั้นก็คือเมล็ดฟักทองถูกไหม
ใช่ค่ะ
ผิดค่ะ เดี๋ยวเพิ่ง
รู้ว่ารู้
อีกแล้วคำใบ้ที่สามค่ะแอม
ค่ะ
มีทั้งซองเล็กซองใหญ่แต่ไม่ใส่แอลมอนด์
กล่องนี้ค่ะเมล็ดฟักทอง
ถูกต้องค่ะ เปิดดูเปิดดูเปิดพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ
นี่นะกล่องนี้หนูคำเจอแอลมอนด์ไง
ยากมาก
บอกแล้วว่านี่ยากจริงอ่ะแอมบอกลูกค้าหน่อยค่ะแนะนำนิดนึงสินค้าตัวนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเมล็ดฟักทองอบไม่เกลือค่ะขนาดซองเล็กอย่างเงี้ยค่ะสามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเหมือนกันค่ะแต่ว่ามีซองใหญ่นะคะสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Flower Food Thailand ได้เลยค่ะ
ตัวนี้ค่ะเป็นเมล็ดฟักทองนะคะ แต่ว่ามีอัลมอนด์ผสมเข้าไปด้วยค่ะ จะมีขนาดแบบเป็นแพ็คนะคะ แล้วก็มีแบบขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาจะเป็นขนาด 180 กรัมนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
สำหรับตัวต่อมานะคะมีคนเขาใจดีเขาบอกว่าอันนี้อยากจะให้น้องๆชิม
อ๋
แล้ว
อ๋อ
อ
ก็บอกนิดนึงว่ารสชาติมันเป็นอะไรยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่พี่เบนซ์ก่อนค่ะพี่เบนซ์ลองลงแล้วก็ชิมแล้วก็ลองแบบบอกน้องแอมนิดนึงว่ามันเป็นอะไรคิดว่ามันคืออะไรยังไง
ขอไม่ชิมแล้วกันค่ะ
ขอไปชิมด้วยขอไปชิมด้วย
อ๋อ โอเค เอ๊ะขอจับอีกทีหนึ่งได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวคนละทางพี่เป็นอย่าโกง
อ๋อ โอเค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 
อ่ะค่ะแอมค่ะ
ค่ะ
อะไรวะ
ค่ะ อ๋อค่ะแค่หนูว่าหนูแยกได้หนูแยกได้
สำหรับตัวนี้นะคะ
ค่ะ
อร่อยกินเพลินอยู่ท้องหลากหลายประโยชน์ค่ะ ตอบด้วยเขาไม่ยากด้วยอ่ะคือแบบว่าเอาเลือกกล่องก่อนเอากล่องไหน
ค่ะ ขอกล่องนี้ค่ะใช่
มันคืออะไรคะ
มันก็คือ P เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่Nut and Tropical Fruit ค่ะ
Nut and Tropical Food เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โอ้
อันไหนเปิดดูสิ
เย่
เอ๊ะอันไหนอธิบาย mix nut ให้พี่หน่อยค่ะทำไมถึงชื่อ
ค่ะ
mix nut คะ
Mix Nut ก็คือจะมีส่วนผสมของถั่วนะคะหลากหลายชนิดแล้วก็มีผลไม้อบแห้งเข้าไปนะคะก็จะมีเป็นอัลมอนด์เมล็ดมะม่วงหิมพานต์พีแคนลูกเกดสับปะรด อบแห้งแล้วก็มะละกออบแห้งนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะอ่ะแอม ถ้ายังไม่เปิดตอบได้ไหมฝั่งซ้ายเป็นอะไร
เออหนูว่าเป็นอัลมอนด์
อัลมอนด์อ่ะไหนลองดูสิว่าถูกไหม
ค่ะตัวอัลมอนด์นะคะมีสารอาหารสูงค่ะสามารถทานเล่นได้เลยค่ะตัวขนาด1กิโลก็ยังสามารถสั่งซื้อในเพจของฟู้ดไทยแลนด์ได้นะคะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้ว
เย่
ตอนนี้กี่คะแนนแล้วคะ
2 คะแนนเท่ากันค่ะ
2คะแนนเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวตัดสิน เดี๋ยวเริ่มมาแอมค่ะ แอมเริ่มเลย แอมล้วงเลย
หนูเข้าใจแล้วว่าจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นอันไหนอ่ะ ค่ะหนู จะ โห อันโอ้โหอันนี้ยากอ่ะ
เออเอายุยแล้วยุยแล้วยุยแล้ว
อัน
อะไรคะ
เบน
อันนี้ยากอ่ะ
ห้ามแบบมองสิเรารู้นะ
ไม่ได้มอง
เบนตัวทำลายล้างกล่องแอมจับกล่องให้พี่หน่อย
ยากอ่ะ โอ้ยได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยว
จะได้ไหม
เออโอ้โห
ยากมาก
อันนี้ยากกล่องเนี้ย
ทำไมเป็นทำอย่างนี้กับพี่
โอ้ โห
อืม
โอเคโอเคค่ะ
เป็นไงอันนี้ในหัวมีอะไรบ้างอันไหนลอง
ค่ะ
list ชื่อรายการวันนี้ในหัวมีอะไรบ้าง
คิดว่าเป็นแผ่นค่ะ
แน่นอนมันเป็น
มันเป็นแผ่นทั้งคู่ค่ะแต่
แผ่น แผ่นทั้งคู่ใช่แต่ว่า
อันกล่องเนี้ยยากเกิน
ยากยากจริง
คำใบ้อ่ะมันง่ายแต่จะรู้ไหมว่าอันไหนเป็นอะไรแค่นั้นเอง
อ๋อเออยากตรงนี้แหละ
คำใบ้ที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซองเล็กๆสีฟ้า
โอเคค่ะ
กล่องซ้ายหรือกล่องขวา
หนูเลือกเป็นกล่องขวาค่ะ
กล่องขวาอ่ะ
เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
โอ้ยถูกอ่ะ
เย
เพราะว่าหนู้ขายทุกวัน ค่ะ
ดูสิ่งที่พี่เบนทำไว้ อ่ะแอมขายค่ะสินค้าเอ็มมะม่วงหิมพานต์เป็นไงคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แผ่นนะคะผสมน้ำผึ้งค่ะสามารถทานเล่นได้นะคะจะดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรอยู่ก็สามารถทานได้เลยค่ะถึงแม้ว่าจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งนะคะแต่ว่าไม่หวานมากค่ะเหมาะกับคนรักสุขภาพค่ะ
เบนกล่องที่สอง
กล่องที่สอง
หนูคิดว่าเป็นอะไร
หนูคิดว่าเป็นงาแผ่นผสมน้ำผึ้งค่ะ
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
เพราะว่ามันละเอียดสุดค่ะ
แย่ เปิดดู
เย้
เป็นไงคะงาแผ่นผสมน้ำผึ้งเป็นยังไงบ้างไหนบอกลูกค้าสิ
ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นงาแผ่นผสมน้ำผึ้งค่ะน้ำหนักจะอยู่ที่ซองละ50กรัมแต่ว่าตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษตรงที่มีงาขาวแล้วก็งาดำให้ลูกค้าเลือกรับประทานได้นะคะในหนึ่งซองค่ะเย้
ในที่สุดหนูก็ชนะ
ใครเป็นผู้ชนะคะวันนี้โอ้น้องแอมเป็นผู้ชนะ
ค่ะ หนูค่ะ
บอกมือสวยๆให้กล้องนิดนึงค่ะ
มอง
มอมงมอมง
น้องงง มาใหม่แต่ว่าชนะค่ะ
ขิงแล้วขิงแล้วหนึ่ง
สำหรับวันนี้นะคะบทลงโทษคนแพ้
ค่ะ
เราจะจับ เปลี่ยนแปลงแปลงโฉมแปลงรูปพี่เบนนะคะให้สวยงามแล้วออกไปหาซื้อ
ค่ะ
Flower Food ค่ะถ้าไม่ได้ Flower Food กลับมานะคะเราจะไม่ให้ทำงานต่อ พร้อมแล้วน้องแอมจัดการพี่เบนได้เลยค่ะ
ค่ะ เจอค่ะเออหนูขอเบิกตัวกรรมการมาช่วยกันแต่งหน้าพี่เบนได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้
ค่ะ พี่เบน
แล้วในวันนี้นะคะเดี๋ยว
ค่ะ
เราก็จะไปทำ mission ตามหา Flower Food ในร้านค้าชั้นนำกันนะคะเราจะดูว่าน้องเบนเนี่ยจะไปหาสินค้าเราเจอหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
พี่เบน
เป็นไงกันบ้างคะ ได้รู้จักสินค้า Flower Food กันมากขึ้นหรือเปล่าคะ และที่สำคัญเลยนะคะ สินค้าของ Flower Food เนี่ยหาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยที่ Facebook Flower Food Thailand หรือว่า Line @Flower Food ค่ะ มีน้องแอดมิน 2 คนเมื่อกี้เนี่ยคอยดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคราวหน้ามาจะมีกิจกรรมดีๆมา challenge อะไรน้องๆกันอีก ติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย